สวัสดีนักเรียนนะคะ วันนี้คุณครูขวัญชนกนะคะ จะมาสอนภาษาไทยนะคะ ชั้นระดับประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ ค่ะ เรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ เปิดในใบงานนะคะ แล้วก็ดูนะคะ อ่านพร้อมคุณครูเลยนะคะ พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ บทนี้ชี้ความฝัน มีวันเป็นจริงได้ ขอเพียงจงตั้งใจมุ่งมั่นไว้ให้เต็มที่ หัดอ่านคำแปลกๆ ฤลือแยกหลายเสียงมี บันบันจำให้ดีคำไหนที่ใช้รอหัน นะคะ เริ่มเลยนะคะ เข้าสู่บทเรียนเลยนะคะคำแรกนะคะที่คุณครูจะสอนนะคะ คือตัวฤนะคะ ฤกับตัวรือนะคะ เริ่มเลยนะคะฤออกเสียงนะคะ เป็นรินะคะ เช่นคำว่าลิดนะคะลิดนะคะ อ่านว่าลิดนะคะ ต่อมานะคะ อีกคำหนึ่งคำว่าทฤษฎีนะคะ อ่านว่าทฤษฎี ค่ะ ดูต่อเลยนะคะ ฤนะคะ ออกเสียงเป็นฤ เช่นนะคะฤดู อ่านว่าฤดู ฤาษีอ่านว่าฤาษี พฤศจิกายน อ่านว่าพฤศจิกายนนะคะ พฤษภาคม อ่านว่าพฤษภาคมนะคะ ต่อมาคำว่าพฤหัสบดีนะคะ นักเรียนสามารถอ่านได้2อย่างนะคะ อ่านคำแรกนะคะ อ่านว่าพฤหัสบดีนะคะ หรือเราจะอ่านอีกอย่างหนึ่งว่าพฤหัสบดีนะคะ อีกคำหนึ่งนะคะ ตัวฤเหมือนกันนะคะ แต่อ่านออกเสียงเป็นตัว เรอนะคะ เช่นเรอนะคะ อ่านว่าเลิกนะคะ ลือนะคะ ออกเสียงเป็นลือนะคะเช่นคำว่าลือสีนะคะ ต่อมานะคะเรามาดูนะคะขึ้นต้นนะคะในหมวดคำว่าบันรอหันกับบันนอนะคะเริ่มดูนะคะแล้วก็อ่านไปพร้อมๆกับคุณครูเลยค่ะ บันทึกระลึกไว้บันดาลให้ใจรื่นเริงสุขสันต์ร่วมบันเทิงบรรลือเรื่อง เรื่องมายาบันไดไต่ระวังหาดพลาดพลั้งอาจเจ็บขา เขียนบันต่างบรรดาอีกบัญชาควรระวัง นะคะบันนะคะคำว่าบันนะคะมีหลายคำนะคะแต่ที่พบเจอใช้เป็นประจำนะคะก็จะประกอบไปด้วย5คำนะคะดังนี้นะคะคำแรกก็คือบันดาลค่ะ คำที่2บันไดค่ะคำที่3บันทึกค่ะคำที่4บันเทิงนะคะและก็คำที่5ก็คือบรรลือนะคะนอกจากคำพวกนี้นะคะยังจะมีนะคะเสียงของบันนะคะยังเขียนแตกต่างไปนะคะเป็นบันรอหันนะคะและมีตัวสะกดนะคะคำว่าบันนะคะก็คือเราจะสะกดด้วยยอหญิงนะคะก็คือจะเป็นคำว่าบัญชานั่นเองนะคะ ต่อมานะคะแล้วก็ การอ่านออกเสียงคำนะคะบันนะคะแต่เขียนบันรอหันนะคะบรรจงบรรจุใส่บรรทุกไว้ บันดาลมีบรรเลงบรรลุที่บรรทัดดีสุดบรรยายบรรพตกำหนดแน่บรรหารแก้รู้ความหมายคำบันมีมากมายเลือกมาใช้ให้เหมาะสม นะคะเห็นไหมคะว่าคุณครูจะเขียนด้วยสีแดงนะคะคือคำว่าบันนะคะบันที่มีรอเรือ2ตัวนะคะยังมีอีกมากมายนะคะเช่นคำว่าบรรจบนะคะบรรเทาแล้วก็บัญชานะคะคุณครูยกตัวอย่างมาให้ดู3ตัวอย่างนะคะ3คำนะคะต่อมาเรามาดูคำว่านะคะใช้บันรอหันนะคะ พร้อมๆกันเลยนะคะ หันษาพาบรรเจิด จัดสรรเลิศมีจัญญา มันญาติงามจับตาเห็นกันไกลให้ระวัง พักพวกสะกดจิตสับชีวิตมีความหวังธรรมชาติเสริมพลังคุณธรรมประสานใจนะคะ อีกนะคะคำที่ใช้รอนะคะรอ แต่ไม่มีตัวสะกดนะคะเราจะอ่านออกเสียงนะคะก็คือเป็นคำว่าอันนะคะเช่นคำว่านะคะขอยกตัวอย่างคำว่ากรรไกรนะคะอ่านว่ากรรไกรจัดสรรอ่านว่าจัดสรร พรรษาอ่านว่าพรรษา มัญญาตอ่านว่ามัญญาตสวรรคตอ่านว่าสวรรคตนะคะ อีกคำหนึ่งนะคะคำที่มีลอหันนะคะแต่มีตัวสะกดนะคะเราจะอ่านออกเสียง นะคะประกอบไปด้วยตัวสะกดนั้นๆนะคะ ขอยกตัวอย่างนะคะคำแรกคือคำว่าพักพวกนะคะอ่านว่าพักพวกนะคะคำว่าพักนะคะอ่านแบบมีตัวสะกดนะคะก็คือกอไก่นะคะเป็นตัวสะกดนะคะคำต่อมาคำว่าคุณธรรมอ่านว่าคุณธรรมนะคะธรรมนะคะอ่านแบบมีตัวมอม้านะคะเป็นตัวสะกดค่ะ อีกนะคะขอยกตัวอย่างอีกนะคะคำว่านิทรรศการนะคะอ่านว่านิทรรศการนะคะทัดอ่านแบบมีดอเด็กนะคะเป็นตัวสะกดนะคะพันนาอ่านว่าพันมนานะคะพัน อ่านแบบมีนอหนูเป็นตัวสะกดนะคะสรรพสินค้านะคะอ่านว่าสรรพสินค้านะคะสรรพนะคะอ่านแบบมีตัวบอใบไม้นะคะเป็นตัวสะกดนะคะ ค่ะ หลังจากที่ได้เรียนไปแล้วนะคะเราจะมาทำการทบทวนนะคะโดยคุณครูนะคะจะมีใบงานให้นะคะ มานะคะพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะมาช่วยกันทำเลยนะคะ อ่านไปพร้อมๆกันนะคะคำสั่งของครูบอกว่าเติมคำที่มีรอหันลงในช่องว่างให้มีความหมายตรงกับคำที่กำหนดนะคะคำแรกคำว่าบันบันหนึ่งหมายถึงภูเขานะคะถ้าใครรู้คำตอบแล้วเขียนเลยค่ะ นะคะต่อมาข้อที่2นะคะบันที่2หมายถึงนะคะสำเร็จหรือว่าถึงนะคะ เขียนคำตอบเลยนะคะอ่ะบันคำที่3นะคะหมายถึงชี้แจงหรืออธิบายเรื่องให้ฟังนะคะ บันที่4นะคะหมายถึงอุปกรณ์การเขียนชนิดหนึ่งนะคะ บันที่5หมายถึงนะคะการใส่ลงในขวดหีบหรือถุงนะคะ อันนี้คุณครูนะคะก็จะมาเฉลยนะคะ นักเรียนเสร็จไหมคะ ถ้าเสร็จแล้วพร้อมนะคะอ่ะพร้อม นะคะถ้าใครตรวจถูกนะถ้าใครตอบถูกนะคะจะได้1คะแนนนะคะ เพิ่มรอเลยนะคะบันแรกนะคะบันที่หมายถึงภูเขานะคะตอบว่าบรรพตค่ะ เขียนถูกไหมคะ ต่อมาข้อที่2นะคะหมายถึงบันคำที่2หมายถึงนะคะ หมายถึง ตอบว่าบรรลุค่ะ บรรคำที่3นะคะ หมายถึงชี้แจงอธิบายตอบว่าบรรยายค่ะ บรรอันคำที่4นะคะ หมายถึงเครื่องเขียนชนิดหนึ่งตอบว่าไม้บรรทัดค่ะ ส่วนบรรคำที่5นะคะ หมายถึงบรรจุลงหีบห่อนะคะ ตอบว่าบรรจุค่ะ ถ้าได้5คะแนนนะคะ เขียนไปเลยนะคะ ค่ะ นักเรียนเก่งมากเลยนะคะ ถ้าได้คะแนนนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็นะคะได้สอนนะคะ ถ้าได้สอนเสร็จแล้วนะคะ ถ้าเผื่อว่ามีข้อสงสัยไม่เข้าใจนะคะ ก็สามารถนะคะ กลับไปดูคลิปเดิมนะคะ แล้วก็ทบทวนในใบงานที่คุณครูให้นะคะ เดี๋ยวพบกันนะคะในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ